ครับ
มาแลเรื่องราวของราคาปาล์มเงินมั่งค่ะทางสมาพันธ์สมาคมชาวสวนปาล์มแห่งประเทศไทยและก็เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนปาล์มในพื้นที่ของภาคใต้เราเนี่ยเขาได้ออกมาเรียกร้องค่ะให้รัฐบาลทบทวนมติของคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติในกรณีที่มีการปิดเปิดด่านสะเดาบรรทุกน้ำมันปาล์มผ่านไปยังสปป.ลาวและก็ปรับลดการใช้น้ำมัน
อ่ะ ครับ ครับ
บี เจ็ด เป็น บี ห้า ค่ะ
ครับ
ทางสมาพันธ์สมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยและเครือข่ายค่ะก็มีผู้แทนเกษตรกรพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมแถลงข่าวคัดค้านมติคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันในห้าประเด็นหลักค่ะพี่เบาเลศก็จะประกอบไปด้วยข้อแรกเลยค่ะข้อให้ทบทวนมติการเปิดด่านสะเดาให้มีการขนส่งน้ำมันปาล์มทางบกโดยจะให้บรรทุกให้กับทางสปปลาวหรือว่าประเทศลาวนี่แหละเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาการสวมรอยนำน้ำมันผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศของเราค่ะ
ครับ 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 อันนี้ เรื่องเรื่องนี้คือประมาณว่าแต่ก่อนมันเคยมีว่าเวลาไทยเปิดให้รถน้ำมันจากต่างประเทศเข้ามามันก็มีน้ำมันที่มามาฮอกในประเทศไทย
นั่นแหละ ค่ะ
มาหลุดออกจากรถนะครับกลายเป็นน้ำมันเถื่อนในประเทศนะครับไม่ใช่ไม่ร้อยมันหมูเถื่อนนะน้ำมันเถื่อนนี่นะแต่มันส่งผลกระทบให้เกษตรกรราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำนั่นเอง
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นมาตรการสำคัญที่เขาไม่อยากจะให้นำเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีการนำมันเถื่อน
ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคัดค้านนโยบายการปรับลดไบโอดีเซลจาก บี เจ็ด เลือก บี ห้า อันนี้ก็เป็นผลกระทบเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ชาวเกษตรกรชาวสวนปาล์มนี่ก็บอกว่าผลักดันกันมานานแล้วจาก บี ห้า เป็น บี เจ็ด เป็น บี เจ็ด เป็น บี สิบ
ค่ะ
นะครับมีการใช้น้ำมันปาล์มในประเทศถ้าลดลงมาแล้วเดี๋ยวปาล์มมันถูกลงมา
อืม
ก็ต้องมาช่วยกันไม่แล้วอ่าแล้วก็เรื่องของอ่าอยากให้มีการปรับราคาประกันรายได้ปาล์มน้ำมันแต่ก่อนเนี่ยเขาประกันรายได้อยู่สี่บาทแต่ว่ารัฐบาลไม่ต้องจ่ายเพราะว่าราคามันเกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าราคามันตกลงมาเขาอยากให้ประกันรายได้สูงขึ้นเนื่องจากตอนนี้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นมาช่องเท้า
ค่ะ ใช
นะครับก็อยากให้ประกันราคาอยู่ที่หกบาทตามต้นทุนไม่
่ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีว่าทางรัฐบาลจะเอาเบี้ยแต่ไหนมาประกันให้นะครับ
ค่ะ มาถึงข้อที่สี่ค่ะก็มีการติดตั้งมิเตอร์เรียลไทม์เพื่อที่จะวัดปริมาณน้ำมันปาล์มดิบค่ะ
และ ครับ ครับ ครับ
ของคณะกรรมการการอ่าของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ลาชา
ครับ
ทีเนี้ยเรื่องนี้มันทำให้ไม่ทราบปริมาณการไล่เข้าไล่ออกของน้ำมันปาล์มก็ทำให้เกิดช่องว่างทำให้เกิดข้อบกพร่องในการบริหารปาล์มน้ำมันนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ ครับสต็อก real time นี่ก็มีส่วนสำคัญว่าตอนนี้พอสต็อกมีมากหรือมีน้อยจะมีผลให้ผู้ประกอบการหรือว่าโรงงานหรือว่าหลายๆส่วนเนี่ยสามารถเอามาอ้างว่าตอนนี้ปาล์มในสต็อกมากหรือว่าปาล์มในสต็อกน้อยแล้วมากดราคาหรือมาทำกลไกตลาดให้มันเสียไปได้นะครับดังนั้นตอนกระทรวงพาณิชย์ได้มีนโยบายเรื่องนี้มาพักแล้วแต่เรื่องยังไม่คืบเขาก็เร่งรัดว่าให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยจะได้บริหารจัดการได้อย่างตรงกับตลาดที่แท้จริง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้ว
ส่วนข้อสุดท้ายนะคะเขาก็เรียกร้องให้รัฐจัดโครงสร้างราคาน้ำมันปาล์มทางระบบเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับการกดราคารับซื้อปาล์มจากเกษตรกรทุกปีเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ยังเกิดความผันผวนของราคานะคะทำให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นมากในอนาคตก็เลยอยากเรียกร้องให้ป้องกันปัญหานี้ไว้ก่อนค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงประธานคณะกรรมการปาล์มน้ำมันและพืชพลังงานครับ
ถ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีความชัดเจนเราจะต้องยกระดับอย่างน้อยข้อที่หนึ่งบอกได้เลยครับ เอ่อเราไม่สร้างปัญหาแน่นอนเราเราในฐานะที่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยนะครับเราไม่จะต้องไม่สร้างความวุ่นวายให้กับผู้ที่ประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับ แต่เราต้องจะมาแสดงพลัง กำหนดแรกๆที่เราคุยกันไว้ก็คือ ทุกอำเภอ เราเราจะไม่รวมตัวกันเพื่อสร้างปัญหานะครับทุกอำเภอ อำเภอไหนอำเภอนั้น ซึ่งมาแสดงพลังนะครับ
สำคัญคือมาตรการนี้ที่เขาจะจะยกระดับก็คือว่าเขาจะไม่มาปิดนนนะอันนี้เขาก็ไม่จะไปสร้างความเดือดร้อนไม่เอาเขาเดือดร้อนแล้วเขาจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นต่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาจะรวมตัวกันในในการแสดงพลังแบบที่อยู่ในกรอบความกฎหมายนะครับก็แต่ว่าที่แน่ๆคืออยากให้ทำถ้าไม่ทำเขาก็จะมารวมตัวกันเห็นว่าชาวสวนปาล์มมีมากเมื่อนะ
ค่ะ ค่ะก็มีทางสมาพันธ์สมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยและก็พร้อมด้วยเครือข่ายอย่างที่บอกไปนี่แหละเขาก็เลยออกมาเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติให้พิจารณาทบทวนประเด็นดังกล่าวค่ะโดยทางสมาพันธ์ก็จะให้เวลานะไม่ใช่ว่าเร่งรัดอะไรเอาเอียปุ๊บปั๊บค่ะ
อ่า ครับ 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 ครับ
ให้เวลาในการแก้ไขปัญหาจนถึงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เดือนว่าว่าเกือบสองเดือนแต่ถ้าหากว่าไม่มีคำตอบที่ชัดเจนค่ะก็อาจจะมีการยกระดับความเคลื่อนไหวในทุกๆอำเภอค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับผม